วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการรีวิวรูบิก สองคูณสอง RSC นะครับ หรือ Rubik Speed Cube นั่นเองนะครับ เห็นโลโก้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ มาดูกล่องของมันครับ ก็ตามสไตล์ RSC นะครับ เป็นใสๆแบบนี้ ต่อไปเรามาดูข้อมูลของรูบิกกันบ้างนะครับ
Thairubik.
รูบิกลูกนี้มาในราคา สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ที่ shop dot thairubik dot com นะครับ หรือแอป Shopee ร้าน Thairubik นะครับ พอแกะกล่องออกมาเนี่ย ก็จะได้แค่ตัวรูบิกนะครับ ไม่มีตัวขันมาให้นะครับ ก็ทางแกนหรือทางรูบิกคงไม่อยากให้ปรับมั้งนะครับ คงจะ fix ความแน่นไว้เท่านี้นะครับ แต่ถ้าใครที่มีตัวขันแกนอยู่ก็สามารถขันได้นะครับ เผื่อใครที่เคยซื้อแกนแล้วก็มีที่ขันอยู่นะครับ แต่ผมว่าไม่ต้องขันหรอกเพราะว่าเขา fix มาให้แล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะปรับอะไรมากมายนะครับ จะเอาตามที่ผู้ผลิตรูบิกแนะนำเลย ก็จัดรุ่นนี้ไปได้นะครับ ขนาดของมัน อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักนะครับ หกสิบสาม กรัมนะครับ เฉดสีครับ น้ำเงินเขียว ส้มแดง เหลืองขาวนะครับ ส่วนตัวสีของมันเนี่ยไม่ใช่สติ๊กเกอร์ติดไว้นะ มันเป็นสไตล์ของ RSC ก็คือมันเป็นพลาสติก แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าคลิปล็อกอะครับ ก็ล็อกเอาไว้กับ ตัวสีดำของรูบิกนะครับ ประมาณนี้ เป็นการร่วมมือกันระหว่างรูบิกแล้วก็แกนนะครับ จึงได้ออกมาสองกลิ่นอาย ก็คือกลิ่นอายของแกนก็คือข้างในที่จะเหมือนกับ จี เอส อะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไร เพราะว่ามันมีแค่สีเดียวไม่มีสีอื่นเปลี่ยนนะครับ เป็นแค่สีใส เป็นเหมือนตัวล็อกมากกว่านะครับ นั่นคือกลิ่นอายของแกน ส่วนกลิ่นอายของรูบิกก็คือเป็นการกำหนดสีด้วยตัวพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ตัวสติกเกอร์นะครับ อันนี้คือสไตล์ของรูบิก ถ้าใครที่เคยติดตามนะครับ ต่อไป corner cutting ครับผม สุดครับผมนะ ก็แน่นอนรูบิก สองคูณสอง ยุคนี้ถ้าทำไม่ได้แบบนี้เนี่ย ไม่ต้องซื้อครับนะ ส่วน reverse เนี่ยก็ ก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณว่าเส้นนี้เนี่ยอยู่ ครึ่งหนึ่งของตรงกลางครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามา บิดให้ดูคุณภาพของมันโดยรวมแล้วกันนะครับ ถือว่าลื่นเลยนะครับ เสียดายอย่างเดียวก็คือมันไม่ใช่ลูกแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าใน สองคูณสอง เนี่ย ลูกแม่เหล็กกับลูกธรรมดาเนี่ยไม่ได้มีผลมากมายต่อเวลานะครับ จะมีผลในเรื่องของความรู้สึกมากกว่านะครับ อ่ะ เรามาเล่นให้ดูสักรอบแล้วกันนะครับ จะเล่นสีอะไรดี อ่ะ เล่นสีแดงแล้วกันนะ ถือว่าลื่นเลยนะครับผมนะ กับราคา สี่ร้อยสามสิบ บาท เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่าควรซื้อหรือเปล่านะครับ สองคูณสอง เนี่ยมีหลายราคามาก ใครที่ต้องการสั่งซื้อรูบิกลูกนี้เนี่ยคืออยากอยากเก็บสะสมรูบิกที่แปลกๆนะครับ ก็คือมันไม่ใช่เป็นการติดสติกเกอร์ แต่เป็นการคลิปล็อกพลาสติกเอาไว้นะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ shop dot thairubik dot com นะครับ หรือที่แอป Shopee ร้าน Thairubik นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ